สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 7 พฤษภาคม 2556 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,469.89 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,478.45 และมีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,465.43 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,469.64 อ่อนตัวลงเล็กน้อยประมาณ 0.50 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำวันนี้ร่วงลงเล็กน้อยในช่วงท้ายตลาด ท่ามกลางบรรยากาศซื้อขายที่ค่อนข้างเงียบเหงา วอลุ่มการซื้อขายอยู่ในระดับต่ำกว่าปกติเป็นอย่างมาก เนื่องจากตลาดลอนดอนปิดทำการในคืนวันจันทร์ โดยราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากกระแสเงินลงทุนที่ไหลออกจากกองทุน ETF ทองคำอย่างต่อเนื่อง ขณะที่นักลงทุนยังคงพิจารณาความดึงดูดของทองคำในฐานะเครื่องมือประกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อ หลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานที่น่าพึงพอใจในสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่ตลาดทองคำไม่ได้ตอบสนองกับถ้อยแถลงของนายมาริโอ ดากี ประธานธนาคารกลาง ECB ที่ชี้แจงถึงเหตุผลที่ ECB พร้อมที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง โดย ECB เพิ่งปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงสู่สถิติต่ำสุดที่ 0.5% ในวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ยังมีการขายทองคำออกมา 3.308 ตัน มีการถือครองทองคำณระดับ 1,062.297 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมณระดับ 1431.39 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 23.98 อ่อนตัวลง 0.12 ตลาดน้ำมันดิบไนเม็กปิดตลาดไปณระดับ 96.16 บวกขึ้นมา 0.55 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3074 อ่อนตัวลง 0.0042 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 82.339 แข็งค่าขึ้น 0.231 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเทียบยูโรยังคงกดดันทิศทางราคาทองคำ ขณะที่ข้อมูลตลาดแรงงานที่ดีเกินคาดของสหรัฐที่เปิดเผยในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ช่วยคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ ทั้งนี้เทรดเดอร์ระบุว่าการซื้อขายในตลาดปริวรรตเงินตราเป็นไปอย่างเบาบาง เนื่องจากเป็นวันหยุดของตลาดญี่ปุ่นและอังกฤษ สกุลเงินยูโรอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์หลังจากนายมาริโอ ดากีประธานธนาคารกลางยุโรปกล่าวว่า ECB กำลังจับตาข้อมูลเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิด และพร้อมที่จะดำเนินการหากจำเป็นเพื่อแก้ไขภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ยูโรโซนยังคงถูกกดดันจากผลการสำรวจบ่งชี้ว่าภาวะธุรกิจที่ชะลอตัวลงของยูโรโซนในเดือนเมษายน และกิจกรรมทางธุรกิจที่หดตัวลงของเยอรมนียังคงเป็นปัจจัยกดดัน ขณะที่ราคาน้ำมัน ยังคงขยับขึ้นจากข่าวสถานการณ์ของซีเรียยังเป็นปัจจัยหนุนในส่วนของทิศทางราคาทองคำ ราคาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นในวันจันทร์ขณะที่ข่าวเรื่องอิสราเอลโจมตีทางอากาศต่อซีเรีย ส่งผลให้นักลงทุนกังวลกับอุปทานน้ำมันในตะวันออกกลาง ประกอบกับความกังวลดังกล่าวบดบังความกังวลเรื่องภาวะอ่อนแอของเศรษฐกิจโลก ทั้งนี้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์พุ่งทะยานขึ้นในช่วง 3 วันล่าสุด ถือเป็นการพุ่งขึ้นครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปี 2012 ค่าพรีเมียมของน้ำมันดิบเบรนท์เหนือราคาน้ำมันดิบสหรัฐ พุ่งขึ้นมาปิดตลาดณระดับ 9.30 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังจากร่วงลงแตะระดับ 8.18 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลระหว่างวัน ซึ่งถือเป็นจุดต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนของปี 2012 ขณะที่วันนี้ดัชนีดาวโจนส์ปิดลบ และ S&P 500 ปิดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ดัชนี S&P 500 ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งแรก โดยยืนเหนือระดับ 1,600 ขณะที่หุ้นกลุ่มการเงินของตลาดทะยานขึ้นหลังจาก Bank of America บรรลุข้อตกลงจ่ายเงินสดให้กับ MBIA ประกอบกับการทะยานขึ้นของหุ้น Apple ช่วยหนุนทั้งดัชนี S&P และ NASDAQ ให้ปรับตัวเพิ่มขึ้น ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดลบลง 5.07 จุด หรือ 0.03% ดัชนี S&P 500 ปิดบวก 3.08 จุด หรือว่า 0.19% ดัชนี NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 14.34 จุด หรือว่า 0.42% Bank of America ระบุว่าการบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับ MBIS วงเงิน 1.6 พันล้านดอลลาร์ ได้หนุนหุ้นในกลุ่มการเงินเพิ่มสูงขึ้น โดยดัชนี S&P หุ้นกลุ่มการเงินพุ่งขึ้น 1% สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,450 1,440 และ 1,430 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,476 1,487 และ 1,497 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน เนื่องจากราคาทองคำยังติดแนวต้านระดับ 1,480 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ประเมินว่าราคามีโอกาสย่อตัวทดสอบโซนแนวรับ สำหรับการซื้อนั้นจำเป็นต้องรอการอ่อนตัวลงมา โดยประเมินโซนแนวรับระดับ 1,460 ถึง 1,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่อย่างไรแล้วหากแนวรับดังกล่าวรับไม่อยู่จะมีแนวรับสำคัญระดับ 1,440 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรแล้วนักลงทุนที่มีการเข้าซื้อทองคำเมื่อราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้น แนะนำให้แบ่งขายทองคำ โดยประเมินโซนแนวต้านสำคัญในวันนี้อยู่ที่ระดับ 1,476 ถึง 1,480 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยยังคงเน้นการขายทำกำไรเมื่อราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นใกล้ทดสอบโซนระดับ 1,480 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไปได้อาจแบ่งทองคำบางส่วนไว้ขายตามแนวต้านถัดไป สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ